หนิงปณิตา ตกใจไม่ใช่มีแค่ เป๊กธัญญา หลังเคยร่วมเฟรมมือที่สาม จิน ต้องบอกว่าชาวโซเชียลยังคงให้ความสนใจ เมื่อ หนิงปณิตา ปล่อยโฮ เปิดใจครั้งแรกผ่านรายการคุยแซบโชว์ ตอน หนิงปณิตาเปิดใจเลิกไม่เลิก จู่กอกผลกระทบลูกสาวพร้อมลั่นฟ้องมือที่สามปมดราม่ามีคนเห็น จินจริน ควงสาวกลางสนามบิน และในเวลาต่อมาทำโซเชียลอุทานร้องอื้อหือ เมื่อแห่แชร์ภาพสาวมือที่สาม จินจริน เคยร่วมเฟรม เป๊กสัญชัยธัญญา ที่แท้คนใกล้ตัว โดยชาวเน็ตรายหนึ่งได้เปิดวาร์ปสาวปริศนาพร้อมระบุข้อความว่า พี่เป๊กพี่ย่าร่วมงานทั้งสองฝ่ายจะทำอะไรอยากให้คิดดีๆ ซึ่งปรากฏว่าเป็นสาวคนดังกล่าว เคยร่วมเฟรมกับเป๊กสัญชัยธัญญาด้วยซึ่งก็ทำเอาหลายคนตกใจ และแสดงความคิดเห็นมากมายว่าที่แท้เป็นคนใกล้ตัว เพราะรุ่นใหญ่อย่างเป๊กสัญชัยธัญญา ก็รู้จักทั้งสองฝ่าย และล่าสุดต้องบอกว่าร้องไว้เลยทีเดียวเมื่อ หนิงปณิตา ยังตกใจไม่ใช่มีแค่ เป๊กธัญญา ที่ร่วมเฟรมล่าสุดเพิ่งรู้เธอเองก็เคยร่วมเฟรมมือที่สาม จินจริน ด้วยเช่นกัน ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายว่ายิ่งกว่าคนใกล้ตัวเสียอีก